อ่าอันนี้ปู่ผาแดงเพิ่นร่ำถวายนะครับเด้อเพราะว่าเพิ่นได้เอาขันน้ำมนต์อ่าไปเฮ็ดขันน้ำมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่นก็มาร่ำถวายนะครับเนาะอันนี้เป็นพิธีของเพิ่นนะครับเด้อนี่เป็นพิธีอ่าพิธีของเพิ่นที่เพิ่นเคยเฮ็ดมาเนาะครับเนาะอ่าแล้วเพิ่นก็บ่เคยผิดเคยพลาดจักเที่ยนะครับตัวเลขของเพิ่น ถ้าติดตามของเพิ่นเนาะครับเนาะอ่า อ่าครับ อืม อ่าเป็นเป็นพิธีกรรมของเพิ่นนะครับเด้อเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเคยเฮ็ดเคยทำมาแบบนี้เนาะครับเนาะอ่าเพิ่นไปร่ำบวงสรวง อ่าคือเพิ่นบ่เฮ็ดหยังนะครับเพิ่นก็ไปไปทุกที่ทุกที่ไปร่ำบวงสรวงมาตลอดนะครับ อ่า
หลังจากที่ปู่ผาแดงเพิ่นล่ำเสร็จแล้วเพิ่น จะเขียนตัวเลขให้เด้อค่ะเด้อ
อ่า อ่าเด้อครับเพิ่นพอเพิ่นร่ำเสร็จแล้วปุ๊บเพิ่นก็สิย้ำตัวเลขลงให้เนาะครับเนาะว่ามันเป็นตัวใด
สมุดปากกากระเตรียมพร้อมแล้วค่ะ
อ่า อ่า
หลังจากที่ปู่ผาแดงล่ำ จบลงนะคะ เดี๋ยวถ้ารอลุ้นตัวเลขนำกันนะคะ สมุดปากกาเตรียมพร้อมค่ะ
นะ
เตรียมพร้อมค่ะ
อ่า แสดงว่าอ่าอ่า เพิ่นเตรียมสมุดปากกาพร้อมทุกอันทุกอย่างแล้วครับเด้อ อ่า เดี๋ยวการร่ำเสร็จแล้วผู้พอไว้สิพาเข้าไปเบิ่งขันน้ำมนต์อีกทีนึงนะครับเด้อ อ่าขันน้ำมนต์อีกทีนึงเฮา อ่าเพิ่นกับสิย้ำตัวมันจะเป็นเลขตัวเดียวกันบ่นะครับเนาะอืมอ่า
วิ่งหา
อันนี้คือเทียบลงเนาะลำขอลำสองเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าจากนี้เน้นออกมาคือวิ่งคือตัวนี้ อันนี้จะเป็นล่างบนกับผู้บอกเราเนาะมันสิพิษเนาะ มันกับผมใจก็ว่าผมซื้อเลขใต้ดินหลายเลยหาสิบเอ็ดเนาะ
ครับ
ค่ะ
ซื้ออยู่ยี่สิบกว่าใบ แล้วสิถือสิพิษกับผู้จักเด้อเพราะว่ากะมักเนาะเขามาขอเขาก็ขอน้ำเพิ่นเพิ่นให้มาซี่เขาก็เอาจังซี่
ค่ะ
ครับผม
เออแต่ว่าเพิ่น มันที่สุดคือตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้เราผมคิดว่าเป็นเลขบน
ค่ะ
เป็นเลขบน
เก้าหาศูนย์หนึ่งปู
มันอาจจะกลับหรือยังบ่ฮู้มันเห็นพอล่างๆนะ
ค่ะ
เห็นพอล่างๆแต่ว่าเก้านี่แต่คือตัวนี้แหละนี่อยู่ที่นี่ นะ ประมาณนี้เป็นข้างบนมากนะ แต่ว่าในล่างนี่นี่
ครับผม
คือตัวนั้นกัน
เก้าสี่เก้าห้า
เก้าสี่เก้าห้า
ครับแต่ว่าที่ ชอบที่สุด คือล่างตัวนี้คือผม เล่นล่าง
ล่างหา
ห้าหนึ่ง
ห้าเน้นล่างครับพี่น้องครับ
จักสุดเป็นบนตัวบ่เป็นแต่ว่ามักที่สุดคือตัวนี้เพราะว่ามันขึ้นมา ถึงน้ำมนต์ถึงลำในพิธี
ครับ
สลับกันอยู่ระหว่างเนี่ย ระหว่างหา หาหนึ่งหาสามหาหนึ่งหาสามหาหนึ่งหาสามหาศูนย์กลับกันอย่างนี้นะก็เลยว่าเปลี่ยนลายมันมีแล้วเนาะ เอาตัวอีกตัวหนึ่งที่ผมมักเนาะ ลองเบิ่งเนาะ
ครับ
ลองเบิ่งก็คือดอก
ตัวที่ปูบ่มากกว่าครับ
แต่ว่ามันบ่มักมันมีไว้หลายอย่างนะ
ตัวเป็นห่วงบ่ปู
ตัวเป็นห่วง
ตัวเป็นห่วงเนาะย่านมาเนาะ หาลังเทียเพิ่นมาน้ำกัน
เป็นห่วงตัวเป็นห่วงก็คือ
หกหกศูนย์
หกหกศูนย์ครับ
เป็นห่วง
ห่วง
ตัวเลขที่เป็นห่วงครับ
ตัวเป็นห่วง
แค่นี้เดี๋ยวอันนี้คือน้ำมนต์
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือสิมาล่างหรือมาบนตัวมากล่างแห้ง
ค่ะค่ะปูมั่นใจนั่นล่ะ หรือว่าปูมั่นใจ
ใจหาเด้อ
ค่ะ เราจนว่าจักร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์หลายร้อยเปอร์เซ็นต์
ปูมั่นใจที่สุดคือหาเลยครับพี่น้องครับ
แต่ว่าเราก็หยิบไว้หลายแล้วดิหาหนึ่ง
หาหนึ่งหาสามหาศูนย์
ยี่สิบใบปะค่ะ หาหนึ่งหนึ่งหานี่
ยี่สิบใบ
ค่ะ เราเอาไว้เมดน้ำแพงเกกินดาเมื่อนี่
น้ำแข็ง
อ่ะบัดนี้พอไว้สิพาเขามาเบิ่งในอ่างน้ำมนต์เนาะครับเนาะ เลขเขามาหากันครับมันเลขเขามาหากันสิตรงกับของปูผาแดงเพิ่นล่ำ ล่ำซองครับล่ำเพิ่นเอิ้นว่าล่ำซองเอาเลขเนาะครับเนาะแล้วก็ อ่าสิเป็น ตัวเดียวกันบ่ครับอ่าเพราะว่าเมื่อกี้เลขมันเขามาหากันนะครับ อุ้ย อุ้ยครับ เลขเขามาหากันแล้วเด้อครับ เด้อนี่ครับ
ว่าจังใดว่าจังใด
โอ้เขามาหากันลองซองกันเลยเอา
ครับ
เอาบัดนี้
เอามาขอพรจากปู่เฮานำเนาะ
เอาเอาขอพรจากผู้เฮาครับเอาโชคเอาลาภเด้อครับเด้อนี่นี่ครับ
ครับ ให้พี่น้องหายของใจ
อ่าเฮี้ยงกันลองซองกันเด้อครับเด้อเลขตัวนี้
โอ้ให้เบิ่งนำแน่เด้
เอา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 เห็นบ่เฮี้ยงกันลองซองอยู่ศูนย์หาครับ
อ
ศูนย์หาเฮี้ยงกันลองซองอยู่แต่ว่า อ่าเก้าอยู่อยู่ข้างหลังนะครับเด้อศูนย์หาเก้าเด้อครับตัวนี้ตัวเก้ามันน้อยๆตัวเก้าบ่ชัดปานใดนะครับเนาะ อ่าตัวเก้านี่บ่ชัดเอามันสองตัวนี่เป็นหยังครับมันชัดๆนี่ศูนย์หานี่เป็นหยัง อืมมันคือชัดดีแท้
อืม เอาตามที่เห็นเลยเนาะศูนย์ห้าศูนย์เนาะแม่นบ่
เอาเออ เออศูนย์หาศูนย์ศูนย์หาหาศูนย์นี่ตัวที่เห็นเลยนี่ไงครับมันตัวบ่บ่
ว้าตัวเมืองเกืองเลยเด้อพี่น้อง
บ่แม่นว่ามันถีนเฮาแปลตัวนี้บ่ได้แปลยากเลยครับบ่ได้แปลยากเลย
เนาะหากับศูนย์นี่ชัดเจนเนาะครับเนาะ
หากับศูนย์นี่ชัดเจนเลยเอา แต่ปูผาแดงเพิ่นมักกับเพิ่นก็มักของเพิ่นเนาะครับเนาะแต่ว่าเฮาตาเห็นก็จะลืมขึ้นลืมลงก็คือคือเพิ่นนั่นแหละครับ อ่ามันก็มีขึ้นมีลงมันก็คือคือเพิ่นบอกแหละครับว่ามันเป็นของที่บ่แน่นอนอ่า
ครับ
อ่าที่ว่ามันก็อาจสิมี อาจสิแม่นบ่แม่นเพิ่นก็บอกไปอยู่นะครับเนาะ
ครับ
เอา เอาอันนี้ครับนี่ที่อยู่นี่ขันน้ำมนต์เพิ่นเด้อครับเด้อ ขันน้ำมนต์เพิ่นกับเพิ่นเพิ่นล่ำซองเมื่อกี้นะครับเนาะ
ครับ ครับ
อ่าเฮาเห็นสองตัวนี่ไงนี่เฮาสองตัวนี่แหละบ่ต้องเอาตัวหลายบ่ต้องเอาหลายดอกบ่ต้องโลภมากเพิ่นว่า
ครับ แต่ว่าปูผาแดงแล้วก็จับไว้แล้วล่ะหาศูนย์หาหนึ่งเนาะแม่นบ่พ่อไหวครับ
เออ อ่าแมนครับแมนครับ
ครับผม
อ่าเพิ่นเพิ่นจับไปหาศูนย์หาหนึ่งเพิ่นซื้อไปหลายครับหาศูนย์หาหนึ่งนี่ครับเพิ่นเพิ่นมักศูนย์ไทยครับ
ครับ
อ่าผู้ผาแดงเพิ่นมักศูนย์ไทยเนาะครับเนาะเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมักเนาะครับเนาะอันเพิ่นมักเนาะครับเนาะแต่เฮาสิมักคือเพิ่นบ่เป็นสิทธิ์ของเฮาครับ
เอาพี่น้องคือสิเข้าใจคือสิเห็นชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เอา นะครับอ่าเอาอันนี้ก็ให้ให้เข้าใจด้วยครับเด้ออยู่ที่ อ่า
พี่น้องโชคดีกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ
ครับ
ขอบคุณนะครับที่มาให้กำลังแรงใจนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับทางเพจทางช่องนะครับให้พี่น้องโชคดีครับสวัสดีครับ
ครับ เอาครับเฮาก็ได้แล้วเนาะครับเนาะเอาบัดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอไว้ด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ผู้เขามาใหม่กดไลค์กดแชร์ผู้อยู่เอิ้นกด อ่าติดตามอยู่แล้วก็แชร์ไปหลายด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อหวัดดีครับหวัดดีครับ